อยากรักษาฝ้าให้หายขาดต้องใช้ตัวนี้เลยค่ะ ครีมทาฝ้าของบ้านครีม หลายๆคนนะคะ บอกว่าฝ้าไม่สามารถหายขาดได้ แต่ไซจะบอกว่าฝ้าสามารถหายขาดได้แค่เพียงเราเข้าใจค่ะ วันนี้ค่ะ ถ้าเราเข้าใจกระบวนการของการเกิดฝ้าทั้งหมดนะ ไม่ยากเลยนะคะ เราสามารถที่จะหายขาดได้จริง ๆ ค่ะ อันดับแรกนะคะ สาเหตุของการเกิดฝ้าคือแสงแดดค่ะ เราจะต้องทากันแดดนะคะ เพื่อปกป้องไม่ให้เกิดฝ้าใหม่เกิดขึ้น และฝ้าเก่ามันจะค่อยๆ จางลงนะคะ และตัวนี้ค่ะสามารถรักษาฝ้าได้ไงนะคะ มันจะยับยั้งทุกกระบวนการที่ทำให้เกิดฝ้า เช่น เวลาแสงแดดนะคะ มาโดนผิวหน้าเรา มันจะกระตุ้นเซลล์นะคะ เมลาติโนไซต์ให้เกิดการสร้างนะคะ เอนไซม์ไทโรซิเนสนะคะ ดังนั้นมันจะไปยับยั้งกระบวนการนี้ และถ้าสมมติว่ามันมีเล็ดลอดเข้าไปในกระบวนการสร้างเอนไซม์ไทโรซิเนสในตัวนี้ค่ะ ก็จะไปยับยั้งกระบวนการการสร้างเอนไซม์ไทโรซิเนสซึ่งเป็นกระบวนการของการสร้างเม็ดสีเมลานินอีก และถ้ายังมีแบบตัวที่มันดื้อแล้วหลุดลอดออกไปสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วหลุดลอดออกไปนะคะ ในที่เส้นทางเดนไดเจ้าครีมทาฝ้า anti melasma ของทรายนะคะ ก็ไปยับยั้งขั้นตอนการขนส่งที่ขั้นตอนของท่อเดนไดอีกด้วยนะคะ และเท่านั้นไม่พอค่ะพอมันส่งเรียบร้อยแล้ว มันจะเกิดการแสดงผลให้เห็นที่ผิวหน้าของเราอย่างชัดเจนนั่นเองนะคะ เราเรียกว่าโกดังการกักเก็บฝ้านั่นเองนะคะฉะนั้นค่ะ ตัวนี้ตอบทุกโจทย์ครบทุกเรื่องของกระบวนการการสร้างเม็ดสีเมลานินที่ผิดปกตินะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ บอกเลยว่าใจกล้าท้าให้ลองลูกค้าหลายคนนะคะ ลองประมาณสัก เจ็ดถึงสิบสี่ วัน รู้เลยว่าเฮ้ยหน้าเริ่มขาวกระจ่างใสขึ้นแล้ว และใช้ต่อเนื่องนะคะ บางคนอาจจะใช้เวลารักษานะคะ เดือนหนึ่งสามเดือน หก เดือนขึ้นอยู่กับความหนาบางของฝ้า แต่ทรายกล้าการันตีว่าหยุดใช้แล้วนะคะ ไม่ทำให้หน้าบาง ไม่ทำให้หน้าลอก และก็มีสุขภาพผิวที่ดีตามมาอีกด้วยนะคะ วันนี้ค่ะ ถ้าใครสนใจครีมทาฝ้าของบ้านครีมนะคะ ราคาเพียงกระปุกละ สามร้อยเก้าสิบ เท่านั้นเองนะคะ แค่พิมพ์คำว่าครีมฝ้าค่ะ เดี๋ยวทรายจะให้ทีมงานนะคะ ส่งคำแนะนำดีๆ โดยด่วนไปให้เลย และพร้อมกับให้โปรโมชั่นพิเศษด้วยนะคะ ติดตามคลิปดีๆแบบนี้ได้ที่นี่กับทรายบ้านครีมเลยนะคะ